วันนี้นะเรามีรถตัวท็อปสีน้ำเงินคอสมิกนะฮะและไมล์ใช้มาน้อยมากตัวปีก็ยังใหม่อยู่และตัวรถเป็นรถตัวท็อปออปชั่นเยอะมากไปดูกันครับ ตัวนี้นะ Honda CR-V ตัว หนึ่งจุดหก อี แอล ตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะครับ i-Dtec นั่นเอง ซึ่งตัวสีจัดว่าสีสวยมากทุกคน ตัวนี้นะสีน้ำเงินคอสมิกนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคนที่ซื้อรถจะรู้กันนะว่าตอนซื้อรถตอนเราเลือกสีเนี่ยคันนี้เนี่ยจะต้องเพิ่มเงินแน่นอนนะครับ และคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะใช้มาแล้วทั้งหมด สอง ปีเท่านั้นกับไมล์ที่ใช้ไป สามหมื่น กิโลเมตรทุกคนถือว่าจัดว่าปีใช้ได้ปีไม่เก่านะฮะตัวรถใช้ไมล์เพียงแค่ สามหมื่น ถือว่าน้อยมากนะฮะตัวรถออปชั่นทุกอย่างใหม่เป็นรถตัวท็อปด้วย ข้างในนะฮะรับรองว่าออปชั่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็น wireless นะฮะชาร์จแบตแบบไร้สายนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะมี Panoramic Sunroof แล้วก็มีตัว Honda Sensing นะฮะแล้วก็ตัว Honda Landwatch ด้วยรับรองว่ารอบคันเนี่ยเอาไปเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนใช้ทั้งคันเลยนะฮะและกับออปชั่นเยอะๆแบบนี้นะครับราคาตอนนี้เลขสวยมากตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะครับตัว Honda CR-V ตัวนี้นะทักเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคันรถคุณภาพนั่นเองนะครับแพลตฟอร์มเราจะมี Facebook YouTube ไลน์ แอดนะ ไลน์ แอดเดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะใครที่อยากรู้ข้อมูลสนใจเรื่องวางเงินมัดจำผ่อนยังไงเดือนเท่าไหร่ผ่อนกี่ปีทักเข้ามาแล้วกันเดี๋ยวเราให้เซลล์คอยดูแลเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะเดี๋ยวผมจะดูสภาพตัวรถแบบดีๆถ่ายตรงทุกจุดตรงไหนที่มันสวยไม่สวยยังไงอ่ะเราถ่ายให้หมดและเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับ มาดูออปชั่นตัว CR-V สีน้ำเงินคอสมิกกันเลยดีกว่านะครับว่าสวยมากน้อยแค่ไหนครับผมไฟนะครับสวยงามนะครับนี่เลย เอี่ยมมากขาวมากด้านล่างนะครับนี่เลยของตัว CR-V ครับดีไซน์มันกระจังหน้านะครับดูหนาแนวนอนนะครับมีสีดำนะแล้วก็โครเมียมนั่นเองโลโก้ Honda ตรงนี้นั่นเองนะครับไฟด้านซ้ายนะครับนี่เลยหลอดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะฮะ ดูดิ คือแบบสวยมากผมสะท้อนแสง กระจกนะฮะนี่เลยสีน้ำเงินคอสมิกนะครับรอยสะเก็ดเม็ดหินมีไหมนี่ จุดหนึ่ง เล็กมากนะฮะเล็กจริงๆไว้ดู Honda Landwatch นะฮะล้อแม็กด้านหน้านะครับนี่เลยสีเทาตัดสลับโครเมียมนั่นเองนะครับ ดูไปนะฮะว่ามีรอยเบียดฟุตบาทไหม ไม่มีนั่นเองนะครับดอกยางครับนี่ประมาณนี้ฮะมือจับนะครับมีฟิล์มกันรอยนะฮะถือว่าดี จะได้แบบไม่มีรอยเล็บเท่าไหร่นะแม็กด้านหลังนะครับ นี่เลยสภาพดีมากนะครับล้อแม็ก ที่มีที่จุดนี้จุดนี้ นิดนึงด้านหลังนะครับฝาท้ายไฟฟ้านะ กดค้างไว้ ได้เลยนะฮะพื้นที่ space เหลือเฟือมากนี่นะ ดึงเบาะนะฮะแล้วก็ พับลงไปนะฮะได้เลยนะฮะนี่ดึงแค่อันเดียวพอนะฮะนี่เลยเจ้าของเก่าติดพวกนี่เลยพรมทีดีมาด้วยนะครับสีแดงสีดำตัดสลับกันนั่นเองนะครับทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองกดปิดตรงนี้นะครับทีเดียว แล้วมีเสียงตีทีเดียวนะฮะแล้วก็ฝาท้ายก็จะปิดให้เราอัตโนมัติด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องอยู่แล้วนะครับอีกซ้ายด้านล่างด้านขวานะฮะสวยงามเห็นไหมเงาวับเงาวับล้อแม็กด้านขวาด้านหลังนะครับนี่เลย คือเนียนกริบดีเลยอะมือจับนะครับพลาสติก keyless ด้วยกระจกหน้าด้านหน้านะครับนี่เลย สีน้ำเงินคอสมิกนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวเล็กมากนะฮะ CR-V ล้อแม็กล้อสุดท้ายนะด้านหน้า ล้อแม็กด้านขวาด้านหน้านะครับ ถือว่ารอยน้อยจริงๆนะรอบคันของเจ้าตัวสีน้ำเงินคอสมิก CR-V ตัวนี้นะตัว หนึ่งจุดหก ดีเซลนะฝากไว้ด้วยนะฮะ คือถ้าคุณจะซื้อรถมือสองและแลกกับออปชั่นตัวท็อปเนี่ยผมคิดว่าเป็นอะไรที่มันดีคือมันสมเหตุสมผลกับราคากับเงินที่เราเสียไปนั่นเองนะครับตัวนี้นะเข้ามาเนี่ยรับรองว่าโหถูกใจเพราะว่าออปชั่นเยอะมากเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่กันเลยดีกว่านะฮะตัวนี้ไมล์ใช้ไป สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก กิโลเมตรทุกคนก็นะฮะสองปีลองคำนวณเอาแล้วกันแล้วก็ตัวเลขไมล์ยังสวยอยู่ดูดีพวงมาลัยแบบ multifunction cruise control นะครับสไตล์ Honda เลยนะฮะแล้วก็ตรงด้านหลังจะมี paddle shift ไว้เล่นด้วยสีดำเท่ๆดูใหญ่ๆนั่นเองนะครับรอบคันนะฮะจะมีลายไม้ black piano นะรับรองสวยงามดูดีนะฮะตัวจอกว้างดูแบบกว้างดูกระทัดรัดนะฮะแล้วก็ตัวพวกออปชันเนี่ยเราดูเราใช้งานง่ายมากส่วนของ Honda เนี่ยคือคู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะทุกคนเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นเลย View Map View Map หรือเรียกอย่างว่า Navigator นั่นเองก็ไว้สำหรับดู Map นั่นเองนะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเขาก็ใช้ Google Map กันนะทุกคนแล้วก็ตัวคันนี้นะนอกจากจะเป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดหก เป็นเครื่องดีเซลประหยัดน้ำมันกว่าเบนซินเครื่องแรงแล้วก็มีโหมด Econ ด้วยแถมเข้ามา เบรกโฮเบรกแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ตัวเกียร์นี่ไม่เกะกะด้วยนะฮะกดปุ่มใช้ง่ายเป็นตัวเกียร์แบบเก้า speed นั่นเองนะฮะถือว่าแจ่มเลยนะฮะคันนี้แล้วก็ตัว wireless ไร้สายนะเราวางโทรศัพท์ตรงนี้แล้วเราชาร์จได้เลยนะฮะจะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดดูสังเกตง่ายๆนั่นเองนะครับ ตัวโทรศัพท์ดูว่าชาร์จติดไม่ติดก็แค่ตัวดูว่ามันขึ้นสีสีเขียวหรือยังนั่นเองนะครับตัว ยู เอส บี จะมีสองรูนั่นเองเอาไว้ใช้ด้วยนะครับเผื่อชาร์จแบบเสียบสายนั่นเองนะฮะหรือจะเชื่อมต่ออะไรนะฮะ ด้านหน้าตรงกลางจะมีเก็บน้ำได้สองแก้วแล้วก็วางของได้อีกนิดนึง ตัว power outlet เนี่ยจะอยู่ตรงกลางตรงด้านล่างตรงด้านหลังนะรับรองว่ารถใหม่จริงครับคือเบาะหนังแบบดูหนาตัวเบาะเนี่ยคือมันเรียบๆสีเทาสีดำเทาดำเนี่ยมันก็ไม่ได้มีออปชันอะไรมากมายแต่มันดูหนาดูแข็งแรงอยู่แล้วพื้นที่มีในระดับหนึ่งทุกคน เจ้าของเก่าเนี่ยจะเจอมาด้านบนเล็กน้อยเป็นสีชมพูกล้องถอยหลังจะมีสามมุมก็คือนี่เลย ปรับได้สามมุมนะฮะก็จะมีตัวเรดาร์สีเหลืองนั่นเองนะครับ และคันนี้นะที่ผมพูดเลยว่าตัวท็อปแล้วก็ถ้าเราเสียเงินให้กับรถตัวท็อปเราก็จะได้ออปชันที่มันตัวท็อปมี memory อีกสองจุดอยู่ตรงนี้นะครับปรับได้เลยนะปรับเซตตามที่เราชอบนั่งนั่นเองนะครับแล้วก็ Honda Landwatch นะเราตบไปที่ตัวไฟเหมือนจะเลี้ยวหรือเราจะตบไฟเลี้ยวไว้ด้านซ้ายก็ได้ตัวกล้องก็จะขึ้นมาอีกทีนั่นเองนะฮะแล้วก็ด้านบนเรายังมี Panoramic Sunroof ด้วยเดี๋ยวเรามา test กันดีกว่า กดทีเดียวนะครับอันนี้จะเปิดตัวบานกั้นกันแดดก่อนนะหนึ่งทีนะฮะ อ่ะ ไปต่อนะฮะ แล้วก็กดให้มันดังกึกกดแบบกึก ตัว Panoramic Sunroof ก็จะเปิดนั่นเองนะครับกดปิดนะฮะ อ่าให้มันมีเสียงกึกแค่นี้นะฮะตัวหลังคาก็จะปิดนั่นเองถือว่าออปชันโดยรวมเนี่ยทุกอย่างใหม่ดูดีหมดนะครับยังไงก็แจ่มแมวแน่นอนสำหรับใครที่เป็นครอบครัวใหญ่นะแล้วคิดว่าไม่อยากใช้งบที่มันเยอะเกินไปผมมองว่าตัว CR-V เนี่ยจะตอบโจทย์คุณลูกค้าที่คิดว่าราคาแบบมันไม่แพงเกินไปอ่ะคันนี้นะผมว่ามีประโยชน์นะเพราะว่าออปชันเยอะมากนะและพื้นที่ตรงกลางเนี่ยก็เหลือและรถคันนี้นะเจ็ดที่นั่งนะแต่เป็นสี่ประตูแต่เจ็ดที่นั่งก็คือสามารถนั่งด้านหลังได้อีกนั่นเองนะครับถือว่ามีพื้นที่ในระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าด้านหลังเนี่ยเราไม่นั่งเราพับเบาะเก็บของได้อีก ตัวเบาะเนี่ยสภาพดีผมไม่ได้ลง detail เลยเพราะว่ารถมันแค่สองปีไงทุกคนคือแบบ ดูใหม่มากกิฟเลยกิฟเลยคือแบบรอยเหี่ยวรอยขาดรอยฉีกน้อยมากแต่รอยฉีกรอยขาดไม่มีนะแต่หมายถึงรอยเหี่ยวเนี่ยน้อยจริงๆนะทุกคนด้านหลังก็จะมี ยู เอส บี ให้อีกสองรูนะฮะพร้อมตัวแอร์ก็ชาร์จชาร์จเย็นๆจุ๊บๆนะฮะสภาพโดยรวมเนี่ยผมคิดว่าตัวรถใหม่มากตัวด้านนอกก็สีน้ำเงินคอสมิกก็ถือว่าเป็นสีหายากแล้วทุกคนยังไงนะฮะก็ถ้าใครสนใจตัว CR-V คันนี้ผมฝากไว้ด้วยราคาเลขสวยมากนะเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นบาทเท่านั้นครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.